ชาว RC Helicopter ทุกๆคนนะครับ วันนี้ไม่ต้องเห็นหน้าผมก็ได้นะฮะ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ อันนี้ของลูกค้าคุณกิตนะครับลำสุดท้าย 505 ในวันนี้นะครับ servo กันหางก็มาแล้วนะครับ มอเตอร์นะครับ ยกพีทกล่อง K-bar เหลืองนะครับ speed อยู่ในนี้นะครับ 120 แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ แล้วก็วิทยุ T10J นะครับ ก็ ลำนี้เซตเป็นบิน hop เดินทางนุ่มๆนะครับ ไม่ได้ 3D นะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการแค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เปิดวิทยุนะครับ แล้วก็สับโฮนตัวนี้เข้ามานะครับ สวิตช์ตัวอื่นปัดขึ้นไปให้หมดเลยนะครับ แล้วเราก็ทำการเสียบแบตนะครับ ตัวสลักตัวนี้อย่าให้หายนะครับ รอให้มันจึกๆนะฮะจ้ะจึกๆแล้วนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาไปวางตรงที่โล่งๆนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการบินนะครับ เป็นบิน hop เดินทางนะครับ ถ้าเกิดว่าในบินคุณกิตบินในพื้นที่ที่มันลมแรงๆหน่อย แล้วก็ผมมี idle เปิดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับทำให้รอบมันแรงขึ้นนะครับทำให้สู้ลมได้นะครับ เนี่ยครับ รอบจะแรงขึ้นหน่อยนึงนะครับ ฮอก็จะแน่นขึ้นนะครับ แต่ถ้าบินตุยๆก็ประหยัดแบตก็ไม่ต้องเปิด idle นะครับ ก็บินได้น่าจะถึงประมาณ3นาทีครึ่งเกือบ4นาที แต่ถ้าจะให้ดีก็บินแค่3นาทีก็พอนะครับเดี๋ยวแบตเตอรี่ของคุณกิตมันจะเสียนะครับ นิ่งกริบเลยนะครับ การ4ทิศนะครับ หมุนอยู่ในแกนดีเลยนะครับ บินเดินทางนะครับ เดินทาง เดี๋ยวจะจัดส่งให้ในภายในเย็นวันนี้นะครับ ส่งเป็นเคอรี่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวการกระแทก ดีๆ แพ็คดีๆนะครับ ก็โอเค ผมลงจอดแล้ว ผมลงจอดเลยนะครับ ตัววิทยุก็ผมไม่อยากวางกับพื้นนะครับ วางบนกล่องแบบนี้